ฟังเพลง เร็วดิ
เดี๋ยวจี
ดูดูเดี๋ยวฟาดด้วยประตูเลย
ขอโทษครับ โทษครับพี่
มายืนในประตูหนีบเงี้ยเร็ว
เฮ้ยเพลงคนที่แสนดีมันเริ่มยังไงนะ
อะไรนะ
โคตรชอบเลยของไอ้เนี่ย
อะไรนะ
คนที่แสนดี
โห จำได้แต่ฮุกอะ
ฮูมันร้องไงนะ เฮ้ยอยากแก่ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเถอะ
จำไม่ได้ละเดี๋ยวค่อยแกเราฟังเพลงก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิขอเพลงนี้ขอเถอะ
ขอเพลงไปอ่ะไม่ได้เดี๋ยวตอนนี้อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำลายสมาธิแล้ว
คนที่แสนดี ตึกตึกโตตึกตึกโตตึง อะไรวะติดอยู่ที่ปากเนี่ยมัน
เดี๋ยวช่วยคิดนะ
คนที่แสนดี ฉันปะ
อ๋อ ฉันไม่เคยรักแอะ
ไม่ใช่ ฉันคนที่แสนดีตึกตึกโต๊ะโต๊ะตึกโต๊ะตึกโต๊ะ
จำไม่ได้วะ
ตึงโต๊ะ
อยากฟังเพลงแล้วครับ
โอเคโอเคโอเค88เอาเพลงนี้แล้วกัน ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผม
โอ้สมาชิกเต็มเลยครับโอ้นั่งกันแน่นเลยเนาะเออ
ฉันก็ไม่รู้ว่านานโอเพี้ยนเลย ฉันก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่
พอจุงเลยครับ
และก็ไม่รู้มาไกลแค่ไหน บนทางที่เราสองคน เดินผ่านไป รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยบอก รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยหลอก ความรู้สึกนั้นถ้าจะบอกไม่รู้ต้องพูดตอนไหน ไม่รู้ว่าต้องคบกันไปกี่ปี ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไหร่ ถึงจะควรพูดมันออกไปคำสั้นๆคำเดียวนี้
เมื่อยแล้วครับ
ไม่รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ไหม หรือจะปล่อยไปให้เป็นอย่างนี้ แต่คิดดูอีกทีเก็บไว้ ก็ไม่ดี อาจจะพูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง
ใจเย็นครับ
ทุกๆอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกถึงข้างในรวมไม่เป็นความหมายคำเดียวเท่านั้น วันนี้ฉันพร้อมให้เธอฟัง ยังรออยู่ไหม
เย้ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนยังคาใจ
พอจุงเบยกราฟ
คนที่แสนดี
เธอนะ
ตึกตึกโต๊ะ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 
ใช่ป่ะมันอันนี้ใช่ป่ะ ท่อนฮุกอะ
ที่สองคนอ่ะ